บันเทิง เอี๊ยง ร้ายสุดขั้ว ฝ้ายแกมแพร โดนด่าเลวกระแสละครดีคนดูเกลียด เอี๊ยง ร้ายสุดขั้ว ฝ้ายแกมแพร เล่นร้ายจนงานเข้าสำหรับหนุ่ม เอี๊ยง สิทธา สภานุชาติในละครดราม่า ฝ้ายแกมแพร ทางช่อง GMM25 กับบท ธงฉาน สามีของ แก้ว จริญญา ที่เป็นผู้ชายปากจัดคอยทำร้ายร่างกายภรรยาทั้งร่างกายและคำพูดคำจาทำเอาแฟนละครทางโลกออนไลน์พากันรุมแอนตี้รุมเกลียดจนถึงกับโดนส่งข้อความด่าว่าเลว หนุ่มเอี๊ยงเผยถึง feedback กับบทนี้ว่าสำหรับเรื่องนี้คือกระแสดีมากไม่คิดว่าจะมีคนเกลียดเราขนาดนี้ในเรื่องคือเราร้ายมาก คือทำกับแก้วแสบมากทุกครั้งที่มีฉากก็จะมีคำพูดเราที่รุนแรงเสมอเหมือนที่ในละครบอกในเรื่องเราถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจหวงของรักของ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าเป็นของตัวเองแล้วจะไม่ยอมแบ่งให้ใครโดยเฉพาะทมในนิว ชัยพลยิ่งถ้าเห็นแก้วกับนิวใกล้กันเมื่อไหร่คือไม่ได้เลยต้องมีเรื่อง เพราะส่วนลึกแล้วเรากลัวระแวงเลยคอยตามป่วนตัวนางเอกตลอดเวลาคนก็จะคอมเมนต์กันเยอะมากว่าเกลียดหัวเราะ ผมเชื่อว่าคนเกลียดคือคนน่าจะรักในตัวละครตัวนี้หัวเราะ เขาถึงได้อินกันอย่างมีข้อความหนึ่งบอกว่าผู้ชายอย่างทมในคือเลวหัวเราะ เป็นผู้ชายที่ไม่มีค่าไม่เอามาทำสามีเด็ดขาดคือกระแสดีมากแสดงว่าทุกคนน่าจะชอบละครเรื่องนี้กันมากๆ